สอยมะพร้าวบ้านคุณตาครับ ตาไม่เอาต้นนี้ลูกใหญ่ดีเนี่ย
โอ้ยขาย
ฮะ
โอ้ยขายที่
ลูกใหญ่อะ
เออ
กินไหมลูกเล็กอะ
น้ำก็ไม่หวานด้วย น้ำยายน้ำไม่หวานหรอก
กินลูกเล็กมันก็ไม่อร่อยเลยเนื้อน้อย น้ำก็น้อยดิ
เอาติดน้ำเสร็จแล้ว เขาเอาลงเหล็กเนี่ย
เย้ย ดูว่ากิ่งเกิงก็ไม่ตัดเนาะ
เนี่ย มีเหนียวมีเนื้อบ้างนะ
โอ้โห ลูกกอล์ฟปะเนี่ย
ไหนรู้กัน อ๋อหมดลายแล้ว
เอาหมดเลยเหรอ
อยากไปไหม
ทำไมตาไม่ถอยทลายลงมาด้วย
ดึงไม่ไหวเว้ย
เออ
เหมือนเดินแบบขอเนี่ย
ขายแล้ว เป็นหลานที่ดีมากมาช่วยตาสอยเลย ไปถ่ายคลิป นะ แจ๋ว เยี่ยมไปเลยมะพร้าวตาสิทธิ์ มะพร้าวตาสิทธิ์ลูกละห้าร้อยครับใครอยากกิน รับรองหวานแน่นอนเพราะว่าใส่น้ำตาลด้วย คือบอกถ้าไม่หวานก็ใส่น้ำตาล ยังไงก็หวาน
ใครมันพาแหลม เฮ้ย อ้าว แกเก็บเท้าเท้ายาอีก
อืม
มาแล้ว
โอเคครับใครอยากกินลูกละห้าร้อยนะครับ ตาบอกว่าลูกละห้าร้อยหวานแน่นอน
การสองโลเลย
น้ำตาลสองโล
โอ้ยตาย